สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio ครับจะมาเปิดกล่องใหม่นะฮะแกะกล่องของใหม่กันมาดูครับมันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ กันดั้มตัวใหม่นะครับ จากบันได นั่นก็คือ GQuuuuuuX นั่นเองนะครับนะอ่านยากนิดหน่อย GQuuuuuuX นะครับ ซึ่งในญี่ปุ่นก็เปิดตัวไปในโรงมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีนี้นะครับ ฉายทั่วประเทศไปแล้วนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับซึ่งเรื่องราวก็ผมก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดนะแต่เป็น คนขับเป็นผู้หญิงนะครับโอเคก็รู้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องดีไซน์หุ่นเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหลายอย่างนะครับ ว่าเขา กันดั้มบวกกับเอวาเกเลียนบ้างนะครับ ก็นะฮะคนสร้างก็เป็นสตูดิโอคนสร้างเอวานะครับดีไซน์มันก็จะล้ำยุคหน่อยๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูคู่มือนิดนึงนะครับมันภาพสวยแล้วก็น่าสนใจดีนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ก็คือคนขับนะฮะผู้หญิงนี่ อามาเทะ ยูซุริฮะนะฮะเป็นผู้หญิงเหมือนเป็นเด็กม.ปลายเนาะ อืมแล้วก็มีรูป เขียนของ GQuuuuuuX อยู่ตรงนี้นะครับก็สวยเลยนะฮะ คู่มือก็มีสีนิดนึงนะครับสวยงาม ยาวเป็น <laughs> ยาวเป็นหางว่าวเลย แต่ว่าชอบตรงที่มันมีสีให้ดูด้วยนะฮะตรงนี้ เออเนี่ยฮะดูแล้วประกอบง่ายไหมเออ แล้วก็ ข้างหลัง อ่ามีรูป action นะฮะ มีอาวุธปริศนาหลายๆอย่างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับการประกอบก็ไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้ ครีมตัดทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวจะประกอบแบบสดๆเลยนะครับรอสักครู่นะครับ โอเคครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ใช้เวลาประมาณสามวันนะครับก็ใช้เวลาอันน้อยนิด สะสมสะสมประกอบไปเรื่อยๆนะครับตามแบบนะฮะแล้วก็ที่ยากที่สุดสำหรับผมก็คือการติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเป็นส่วนเป็นส่วนก่อนนะครับนะฮะ นะครับมันมันเล็กนะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมัน ติดสติกเกอร์มันเล็กมากเห็นไหมฮะ นิ้ว เส้นผมเลยอะ <laughs> อย่างเงี้ยคือมันต้องใช้แหนบในการคีบสติกเกอร์ติดนะฮะค่อยๆติดโอเคเดี๋ยวมาประกอบประกอบขาก่อนนะฮะ แล้วก็เอวนะครับ แขนซ้าย แขนขวา สุดท้ายหัวนะครับ โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ GQuuuuuuX นะฮะ ยอมรับเลยครับว่าประกอบ สนุกมากนะครับรายละเอียดนี่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ ติดสติ๊กเกอร์ก็ มันเลยฮะเพราะมันเล็กมากนะฮะ มีอยู่ที่เดียวที่ผมติดไม่ได้ก็คือข้างหลังเนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะมันจะมีเส้นสีแดงๆอยู่นะฮะ จริงๆมันมีสติ๊กเกอร์แต่ว่ามันติดไม่ได้จริงๆมันเล็กแล้วก็มันกาวมันไม่ติดด้วยนะฮะก็เลยเอาไว้ทีหลังดีกว่านะฮะ เออแล้วก็มีไอพ่นตรงนี้ด้วยนะฮะลืมติดนะฮะ ที่หลังตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็เอาลงดีกว่า นะ โอเค จุดขยับนะฮะ มากมายเลยนะครับ อาจจะติดนิดนึงนะครับ แต่ ขยับได้เยอะนะหมุนด้วยนะฮะศอก แล้วก็หัวนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือสติกเกอร์มันนะฮะนี่เขียวๆนี่ก็เป็นสติกเกอร์นะเล็กมากนะตกหายนี่คือไม่รู้จริงๆนะฮะ ตาก็เป็นสติกเกอร์นะครับติดไปนะฮะ เนี่ยบางอันก็เป็นแยกสีนะครับนะฮะสีเหลืองสีขาวเนี่ยชิ้นส่วนมันแต่ว่าอันเนี้ย ที่ที่ดำๆติดสติกเกอร์นะฮะ เอวนะฮะ หมุนได้ขยับได้นะฮะ ขานี่ ฟรีมากเลยนะครับ อิสระสุดๆแต่มันติดตรงสเกิร์ตของมันนะฮะ ขาเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเท้าแบบนี้มาก่อนนะฮะ แบบ มีแค่เนี้ยเท้านะแต่ว่าขยับโพสท่าได้ดีมากเจ๋งมากนะฮะ นี่เป็นบอลจอยนะครับอันนี้ขึ้นลงได้ นะฮะ นะฮะ อืม นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธนะฮะ มันก็จะมีอาวุธให้นะครับ ก็คือ นะฮะ saber ของเขาก็คือดาบ เลเซอร์นะฮะอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอาสวมให้ดูนะครับเพราะมันต้องแกะมือนะครับ มีสองมีสองเล่มนะฮะนี่ครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้นะครับเราสามารถ เก็บตรงนี้ได้นะฮะ มันจะมี ตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปเสียบ เก็บอย่างนี้ได้นะฮะ เราไม่ใช้เราก็เก็บอย่างนี้ได้นะฮะ ติดด้านหลัง เสร็จแล้วมันก็มีนะครับไรเฟิล นะครับไรเฟิลนะฮะ แล้วก็ที่แปลกก็คือขวานนะครับ ปกติกันดั้มจะใช้ปืนกับดาบ แต่ GQuuuuuuX มีขวานด้วยนะครับ เหมือนซากุยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ถือเลยครับเพราะมันถือง่ายดีนะฮะ แล้วก็โล่นะฮะ โล่นี่ติดยังไงวะ น่าจะติดตรงนี้มั้งเออติดตรงนี้เลย แล้วก็มือนะครับ มือแบบแบอย่างนี้ด้วยนะครับเอาไว้โพสท่านะฮะ แล้วก็ นี่ครับ หัวอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบ ปิด ปิดตาลงมานะครับเหมือนกับไอตัวเขาเนี่ย มันหุบลงมาปิดหน้าอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าโหมดอะไรเหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คือ หัวจรวดนะฮะซึ่ง ไอตัวแบ็คแพ็คหลังเนี่ยฮะมันสามารถถอดออกมาได้แล้วก็ แล้วก็มันก็ กลายเป็นยานได้นะฮะ ใส่ลงไปเนี่ยแล้วก็ดัดขึ้นมา เออมันเหมือนมันเหมือนควาไฟเตอร์สักอย่างหนึ่งฮะ อย่างนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวรอดูแอนิเมชันนะกันถ้าออกมามันจะมีบทบาทยังไงมันจะแปลงร่างอะไรได้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็จะ โพสท่าให้ดูแล้วกันนะครับถ่ายรูปดีกว่านะครับ เสร็จไปแล้วครับสำหรับ GQuuuuuuX นะครับเป็นไงเพื่อนๆต้องโดนกันสัก สักตัวนะครับแต่ว่า น่าจะเป็น เกรด เอส จี ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมันใหญ่ พอสมควรรู้ว่า สเกลใหญ่กว่านี้น่าจะประกอบสนุกอยู่นะครับ ผม <laughs> ซื้อมาทดลองก่อนแต่ว่ามันก็ พอดีสำหรับผมอะเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็เก็บง่ายด้วยนะครับไม่อยากเปลืองพื้นที่นะครับ สวยด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมาประกอบอะไรใหม่นั้น ต้องไปติดตามนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ อ๋อลืมไป ลงเปลี่ยนหัวดีกว่า <laughs> เปลี่ยนหัวนิดนึงนะฮะ เป็นโหมด Battle Mode หรือเปล่าแบบ เหมือน Optimus Prime ต้องปิดหน้าตอนสู้นะฮะ ตรงนี้ หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ โอเคครับยังไงก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ย